ครับ รางวัลถัดไปครับ รางวัลบุคคลที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุดปี สองพันยี่สิบ นะ แฟนคลับเตรียมกรี๊ดเลยนะจ๊ะ เมื่อกี้เห็น โอ้โห อยู่ข้างนอกเต็มเลยนะฮะ อ้าว ตกเป็นของใครไปลุ้นกันครับ รางวัลนี้นะ ตกเป็นของ นุกปายนั่นเอง ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห เอฟ ซี นะฮะ จิกหมอนกันเลยทีเดียวนะฮะ คู่จิ้นนะฮะ น้องนุกธนดลนะฮะ กับน้องปายฉัตรนภานั่นเองนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยฮะ กับผลงานเพลง อ้ายเต้าวานถูกต้องไหม ถูกต้องไหมฮะ อ่า พี่ว่านะหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยฟังขอสักท่อนได้ไหมน้อง
สักท่อนเหรอครับ
สักท่อน
เชอลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปได้แค่
อ่าปรบมือหน่อย
ขอบคุณครับ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ ครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้จัดงานมากๆเลยนะครับ
ครับผม
และก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่รักนุกกับปาย <laughs> และก็ขอบคุณทางต้นสังกัดด้วยนะฮะค่ายสิงห์มิวสิกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือเพื่อนรักของนุกที่ยืนอยู่ข้างนุกฮะขอบคุณปายปายโอริโอด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่รักและ support นุกและปายแล้วก็เดินทางมากับพวกเรา อยากให้ปายพูดด้วยเนาะโอเค
ก็ขอบคุณมากๆครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวเลยว่าปายเป็นแค่พนักงานคนหนึ่งที่ที่เกิดกระแสมากับเพื่อนคู่บุญของผม ก็ขอบคุณรางวัลรางวัลชิ้นแรกในชีวิตของปาย ขอบคุณพลังแห่งรักจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนที่คอยผลักดันเด็กคนนี้มา ปายอาจจะเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เพราะ แต่ปายก็จะพยายามฝึกฝน แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ขอโอกาสจากพี่ๆทุกคน เปิดใจรับปายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวเสียงอยู่ใสเสียงเด้อเสียง <laughs> ยินดีด้วยนะฮะ ไปกันที่เรื่องของละครกันบ้างดีกว่า ถ้าพูดกันถึงเรื่องของละครเนี่ยละครจะสนุกมีคนติดตามสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยใช่ไหมน้องเข้มพี่แอบเห็นน้องเข้มแล้วนะฮะ อ่าน้องเข้มหัสวีมาแล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่สำคัญนอกจากตัวแสดงแล้วก็คือบทละครต้องแข็งแรงนั่นเอง รางวัลถัดไปครับรางวัลบทละคร FEVER ปี สองพันยี่สิบ ได้แก่
ไอ้สกุลคนอย่างมึงอะนะ ก็ได้แต่แอบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงอะ
ก็ดีกว่าผู้ชายอย่างมึงอะที่นี่แต่ทำร้ายผู้หญิง
วีพยายามอดทนแล้วนะพี่เชน